สูสีกินกันไม่ลง เปิด ห้า นางเอกแถวหน้าเข้าชิงรางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีแล้ว ในแต่ละปีนั้นจะมีการประกาศรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง และแน่นอนว่ารางวัลที่หลายคนตั้งตารอคอยนั้นคงจะหนีไม่พ้นรางวัลสาขานักแสดงนำหญิง และในปีนี้มีนางเอกหลายๆคนฝากฝีไม้ลายมือการแสดงให้ได้รับชมกันมากมาย ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทางเราจะพามาส่องห้านางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ที่แฟนๆเทใจให้แบบไม่ค้านสายตา จะมีใครบ้างมาชมกันเลยค่ะ มิ้นท์ชาลิดา แน่นอนว่าในปีนี้ละครเรื่องซ่านเสน่หากระแสมาแรงสุดๆ และต่างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมาก นอกจากบทละครที่ปรับให้มีความทันสมัยแล้ว มิ้นท์นางเอกของเรื่องยังพลิกบทบาทการแสดงของเธอ จนบรรดาแฟนคลับต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ จอยศิริลักษณ์ กลับมาคืนจอผลงานละครให้แฟนคลับได้รับชมกันในรอบหลายปี และละครเรื่องล่าสุดที่ตราตรึงใจของใครหลายๆคน คงจะหนีไม่พ้นละครเรื่องบ่วงใบบุญทางช่องแปด ส่งผลให้จอยมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้ค่ะ มารีเบรินเนอร์ กับผลงานการแสดงเรื่องพิษรักรอยอดีต กลายเป็นผลงานที่ประทับใจแฟนละครสุดๆ ญาญ่าอุรัสยากับละครคือเธอ เป็นผลงานละครของช่องสามที่มาแรงที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเรตติ้งดูสดทางออนไลน์นั้นพุ่งทะลุติดเพดาน และไม่แปลกใจเลยที่ญาญ่าจะมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้ นุ่นวรนุชกับละครเข็มซ่อนปลายทางช่อง เจ็ด เอช ดี เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้ บอกเลยว่าละครเรื่องนี้จัดเต็มความดราม่าแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแท้งลูก ช้ำรัก บอกเลยว่านุ่นเองก็ตีบทแตกกระจุยเลยล่ะค่ะ